เออจริงไม่เคยเรียกว่าน้องนีนี่อ่ะแต่นีนี่อ่ะมันชอบแบบชอบเรียกว่าพี่เจิ้นนะทั้งที่ความจริงมันเกิดปีเดียวกับหนูทุกคนมันบอก ไม่เอาอ่ะเรียกพี่เจิ้น <laughs> นีนี่อ่ะมันแบบว่าชอบแกล้งอ่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นหนูแกล้งนีนี่อ่ะเพราะว่านีนี่อ่ะมันชอบแกล้งหนูก่อนค่ะวันไหนที่หนูไม่ตีกับนีนี่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มากคือแบบต้องหาเรื่องแบบด่ามันสักอย่างอ่ะมันจะได้รู้สึกว่าแบบเออวันนี้แบบโอเคละคือถ้าไม่ได้แกล้งมันนะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย น้องนีนี่เรามาแบบหาอะไรเล่นกันไหม <laughs> เออ เวลาทุกครั้งอ่ะก็จะชอบเมาส์กับนีนี่แบบเมาส์ไปเรื่อยอะทุกคน มันมีช่วงหนึ่งนีนี่มันบอกว่าไม่กล้าทักมาหาพี่เจิ้นเพราะว่าพี่เจิ้นอะตอบห้วน <laughs> ซึ่งก็เป็นความจริงอ่ะทุกคนคือหนูเป็นพวกแบบพิมพ์ไม่เก่งเว้ยคือแบบว่าเวลาพิมพ์มันจะพิมพ์แค่แบบ เคคือแบบนีนี่พิมพ์มาพี่เจิ้นขอยืมนิดหน่อยก็เคก็ยังไม่ดีเหมือนแบบ คือหนูแบบก็เหมือนตอบเหมือนพูดปกติแบบเออเคเคแค่เนี้ยแล้วนีนี่ก็จะบอกว่าแบบทำไมถึงดุอ่ะอะไรก็แบบ หนูยังไม่ได้ดุเลยหนูก็แค่ตอบว่าเคแค่เนี้ยก็เคก็ยืมไปสิก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอะไรเงี้ยคือแบบนี่นี่บอกว่าแค่พิมพ์ O เพิ่มอีกตัวนึงไม่ได้หรือไงทำไมต้องพิมพ์แค่เคหนูเลยบอกเอ้าก็มันนานอ่ะก็พิมพ์แค่เคไม่ได้หรอมันยังชอบเรียกหนูพี่แองเลย เรียกอยู่นั่นแหละพี่แองพี่แอง <laughs> เรียกซะแบบโอ้โหพี่แองพี่แองพี่แอง หนูบอกว่าเรียกทำไมไม่เรียกพี่เจิ้นหรอก็ชอบพี่แองอ่ะ <laughs> เรียกแต่พี่แองหนูก็โอเคพี่แองก็พี่แองนี่นี่มาบ่นให้หนูฟังว่าช่วงเนี้ยมีแต่คนงอนสงสัยสมัยก่อนอ่ะไปงอนคนอื่นเขาบ่อยก็เลยเป็นเวรกรรมมันมาเล่าให้ฟังกันเนี่ยหนูก็เลยบอก คงใช่มั้ง <laughs> คือช่วงนี้มีแต่คนงอนนีนี่ไงเออก็นั่นแหละมันคือแบบพอหนูเรียกมันว่านีหนีไงแล้วมันไม่พอใจมันก็เลยพยายามสรรหาชื่อที่แบบว่าหนูจะไม่ชอบนั่นแหละมันก็เลยเรียกว่าพี่แองมาตั้งแต่นั้น <laughs> นั่นแหละแล้วเสร็จปุ๊บพี่ฟอก็เลยติดเรียกว่าน้องแองไปด้วยทุกคนเรียกหนูแองหมดเลยยกเว้นมีนเรียกพี่เจิ้น ก็ คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วป่ะว่าน้องมีนอ่ะคือคนดีไงส่วนอีกสองคนนะคะก็คือน้องแองกับพี่แอง <laughs> หนูก็เลยแบบโอเคฮอ <laughs> พี่ฮอ แกล้งน้องนีนี่นะคะสนุกมากทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเคยแบบเห็นนีนี่ใช่ไหมก็จะรู้ว่านีนี่เป็นคนตลกอ่ะคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่นีนี่ร้องไห้ให้หนูแล้วหนูแบบ ฮะ นีนี่ร้องไห้ให้พี่เหรอเพราะว่านีนี่เป็นคนที่ร้องไห้ยากมากแบบนีนี่ไม่เคยร้องไห้กับอะไรเลยที่แบบที่ดูจะน่าร้องไห้อะมันจะร้องไห้กับแบบกระเป๋าหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันจะไม่ร้องไห้กับแบบอะไรซึ้งๆสักเท่าไหร่คือแบบนี้เนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาแบบน่ารักใช่ไหมแต่พอรู้จักนิสัยมันแล้วอะจะไม่มองว่ามันเป็นคนน่ารักแล้วอะ <laughs> คือแบบว่าคือแบบภายนอกดูแบบดูสวยมากแต่นิสัยแบบ โอ๊ยกวนกวนมากคือแบบว่าหนูชอบบอกนินี่ว่าไม่น่ารู้จักเลยว่านิสัยเป็นยังไงแค่เห็นหน้าก็พอแบบแค่เห็นว่าแบบเป็นคนสวยแบบจำภาพว่าเป็นคนสวยก็พอไม่ต้องรู้นิสัยนะน่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยนินี่ก็บอกเออก็มีแต่คนพูดอย่างนั้นแหละพี่เจิ้นว่าหนูแบบว่าหน้าตาดีแต่ว่าแบบนิสัย <laughs> คือแบบนี้นี่มันชอบทำตัวแบบ โก๊ะโก้อะทุกคนนึกออกใช่ปะแบบอยู่ดีๆคิดจะเลอก็เลออะไรแบบเนี้ย <laughs> หนูก็แบบโอ๊ยนี่หนูชอบคำที่หนูพูดบ่อยสุดหน้าตาก็ดีแบบเนี้ย ประจำอะที่หนูพูดแล้วนี่ก็บอกโอ้ใครๆก็พูดกับหนูแบบเนี้ยแบบรู้จักแค่ภายนอกน่าจะดีกว่าพอมารู้นิสัยจริงๆแล้วแบบว่าปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูอะรู้สึกชอบมากเพราะว่ามันเป็นสีสันในกลุ่มเพราะว่ามันจะมีคนนึงที่มันแบบว่าแบบแปลกๆอะทุกคนแบบว่าชอบทำตัวฮาๆแล้วแบบ มันแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติอะก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักดีอะไรแบบนี้ใช่ก็เลยว่าชอบมากเลยนะคะที่มีน้องนีนี่อยู่ในกลุ่มของเรา <laughs> คือแบบนีนี่มันเป็นคนที่มีเรื่องเมาเยอะสุดแล้วไงคนอื่นอ่ะก็จะไม่มีเรื่องเมามากมายอย่างเช่นน้องมินอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรเมาอะน้องมินมันจะเป็น feel แบบว่าเป็นคนดี take care ดูแลเราน้องมินมันเป็นคนเส้นตื้นน้องมินมันเป็นคนเส้นตื้นมากแบบว่าคือแบบคุยอะไรนิดนึงอ่ะมันจะขำแบบขำแล้วก็ลงไปนอนอยู่กับพื้นขำจนแบบหมดลมอ่ะก็คือไปดูครั้งเวลาอยู่หออ่ะคือน้ำหนักจะขึ้นเพราะว่ามีนอ่ะชอบชวนหนูกินทุกคนแบบอันจากลงไปกับข้าวไหม ทำไมไม่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยมันจะชอบพูดแบบเนี้ย หนูก็แบบโอเคไปก็ได้แล้วมันก็จะแบบว่ามากัดแล้วมันก็จะแบบ อย่างเงี้ยมันจะหมั่นเคี้ยวอะไรอยู่ดีๆก็หมั่นเคี้ยวขึ้นมาแล้วก็แบบขำแล้วก็แบบจี้ของมันอะอยู่บนเตียงแล้วคือมันนอนเตียงข้างหนูไงหนูก็จะแบบมีน เฮ้ยโฟเหรอ พี่โฟก็ชอบแบบมีท่าทาง แล้วก็แบบคำพูดอะไรที่มันแปลกๆอะทุกคนแบบอยู่ดีๆพี่โฟก็ร้องเพลงแปลกๆขึ้นมาแล้วก็บอกเคยไม่เคยฟังได้ไงอะเชยอะไรแบบนี้แล้วทั้งที่มันเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ทุกคน คือหนูอ่ะเคยพูดกับพี่สตาฟหลายรอบแล้วว่าพวกเราอ่ะอยากไลฟ์ด้วยกันแบบในแบบกลุ่มเราหรือว่าแบบอยากแบบไปโรดโชว์ด้วยกันแบบทั้งกลุ่มอะไรเงี้ยสักจังหวัดนึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบมันก็ยังแบบยังคงยังไม่มีเวลาที่เหมาะสมที่จะแบบ ให้เราทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่หนูแบบอยากมากเพราะว่าหนูคิดว่าถ้ามันไปกับแก๊งกลุ่มเพื่อนอ่ะมันก็จะได้แบบ โบ๊ะบ้าโชะช้าไงเพราะว่าแบบมันสนิทกันอ่ะเนาะมันก็จะได้แบบรู้นู่นรู้นี่รู้ว่าแบบต้องเล่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันรู้กันไปหมดอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยอยากจะรอสักครั้งที่แบบเราจะได้ไป ไลฟ์ด้วยกันหรือว่าโรดโชว์ด้วยกันสักจังหวัดหนึ่งนะคะทุกคนก็อาจจะต้องรอติดตาม คือพี่ฟอชอบทำหน้าฮาๆทุกคน แบบ พี่ฟอทำหน้าตลกเก่งมาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคลิปจะแอบแนบคลิปเดี๋ยว แต่ว่าคลิปมันอยู่ในโทรศัพท์อะสิใน iPad มันไม่มีนี่ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เฮ้ยทุกคนหนูมีแบบรูปพี่ฟอแบบทุเรศทุเรศเยอะมาก แต่คือมันไม่สามารถเผยแพร่ได้ไง คือถ้าหนูเผยแพร่ปุ๊บ พี่ฟอด่าแน่จ้า พี่ฟอแบบเกียมเลย เกียมไม้รอเลย โดนแน่ อยู่ไหนนี่ เจิ้นทำท่าแมวอ้วก ยังทำท่าแมวอ้วก ท่าแมวอ้วกพี่ฟออ่ะคือแบบตราตรึงมากทุกคนคือแบบวันนั้นหนูจำได้ว่าเราเพิ่งรู้จักกันแบบไม่ได้นานเลยนะ แล้วพี่ฟอก็ทำท่าแมวอ้วกให้หนูแล้วหนูแบบ <gasps> พี่คนนี้เป็นคนเข้าถึงง่าย <laughs> แบบตลกจริงทุกคน เดี๋ยวนี่ทุกคนดู พวกเราแบบ คอไลน์คุยกันแล้วดูพี่ฟอ อันนี้คือหนูนีนี่น้องมีแล้วก็พี่ฟอ พี่ฟอแบบทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเอ่ย อยู่ดีก็ทำท่าอะไรก็ไม่รู้ พวกเราอ่ะชอบทำท่าแบบแปลกๆ เวลาแบบถ่ายรูป เวลาถ่ายรูปแบบซ้อมเต้น ดู ฟ้าใส ฟ้าใส ฟ้าใสทำอะไรอ่ะ แล้วดูฝั่งนี้เป็นเคียร่าและปิง